โอเคสำหรับวิดีโอนี้ฮะก็จะมาสอนวิธีการล่างข้อมูลการท่องเว็บต่างๆบอลจะเป็นประวัติการท่องเว็บประวัติการดาวน์โหลดคุกกี้ด้วยรหัสผ่านย่างต่างๆซึ่งสิ่งที่ว่ามานีทาว่าห้องบอไหลล่างมันเป็นเวลาโดนน้องหรือว่าห้องบอได้ลบมันถิ่มเป็นเวลาโดนนึงใช่ไแล้วมันก็จะเห็นให้คอมห้องเออหรือว,ว่าสายไหลยยอนะหรือว,ว่าโดยเฉพาะมันการท่องเว็บต่างๆใชก็จะเห็นให้ดาวน์โหลดหนา้าเว็บสาบออยงังต่างๆ มีความอืดดืาา้ออาซาในในการหลังประวัติการท่องเว็บแบบในโน้นสาสมารถเห็่ไดทั้งในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและในโทรศัพท์มือถือซึ่งในการหลังประวัติข้อมูลของเว็บเราเสิร์ดังกล่าวเนาะบอจํจำเป็นต้องเปิดอินเทอร์เน็ตก็ได้นะมขนจะมาสาธิตในโน้ตบุ๊กก่อนนะถ้ามีมันจะมาหลางังใน Google Chrome ก่อนนะมันให้เปิด Google Chrome ขึ้นมาเลยอหลังจากเปิดขึ้นมาแล้วนะมันหายเรือนเมาส์ทีสามจับบนนี้นนะจากนั้นเรื่อยๆทุกทีครื่องเมื่อเพิ่มเติมเลือดรังข้อมูลการทงเว็บ หรือจะกดคอนโทรชีปวัวดีดิดก็ได้จากนั้นลอดถาข้าวหนึ่งมันก็จะเด้งเข้าสูน้าการต่างค่าหลังข้อมูลการท่องเว็บแบบนี้เนาะสำหรับผื้นฐานนาอแมนจะมีประวัติการเขาเบิ่งเนาะคุกกี้และข้อมูลอื่นของไซต์อันที่สามแมนหูพาพและไฟล์ในแคสและเฮาสามารถเลือกส่วงเวลาไหลว่าเฮาจะเลือกวโมงที่แล้วนี้หรือซีวโมงที่แล้วเจ็ดวันทีแล้วหรือซีหรือซีอ,อาทิตย์ทีแล้ว,หร,ออลวหรือว่าเดือนหนึ่งเนาะหรือว่าต่างแต่ทำอีดเลยที่ใส่ สำหรับขันซุ้มมันจะหลังข้อมูลทั้งหมดเลยบพว่าจะเป็นประวัติการเข่าเบิงประวัติการลาวหลวคุกกี้ข้อมูลอื่นของไซต์อย่างที่เนาะผู้ภาพและไฟล์ในแคทเนาะรัะผ่านข้อมูลแบบฟอร์มการต่างค่าเว็บไซต์แลวก็ข้อมูลที่โฮสเนาะแล้วเวฮาก็สามารถได้วเลยว่าจะลบตัวใดเนยบวลบตัวใดเน่งที่เนาะในการหลังข้อมูลการทองเวมเราแนะนํามันให้เดือกตัวขันซุ้มจะดีกว่านะหลังจากที่เฮา้เดือกสิ่งที่ฮาจะต้องลบแล้วเนาะ จานั้นถ้ามาเหลือกสวงเวลาโนวาเฮาจะเหลือกสวงเวลาใดตัวอย่างว่าจะเอาตั้งแต่ตน้นมันก็จะมีประวัติการเข่าเบิ้งของเราสองร้อยเก้าสิบรายการก็คือทั้งหมดเนาะที่เฮาใส่ครัวมาจะจะทำอีทเลยที่เฮาบริเลลบหรือว่าล่าสุดขอแนะนํามันสำหรับรหัสผ่านนี่แต่ว่าถ้าว่าเฮาไม่ความจจำเป็นที่จะต้องใส่มันอยู่เลยนะสำหรับคนมาลืม,มอมอ่างนี่เฮาบอต้องลบก็ได้หรือถ้าจะงไงความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยอะไรถึง หลบออกหลังจากที่ห้ามเรียบร้อยแล้วห้าก็เราะหลังข้อมูลอยู่ทั้งลดมนล้เนาะนะครับกดหลังไปเลยหลังจากที่ห้างข้อมูลกันทังเว็บแล้วเนาะมันก็จะปรากฏเป็นหน้านีปกติเนาะให้ากดออกไปเลยไม่ไหนห้ากดปิดไปเลยและวันนี้สำหรับโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อันที่สองมัน Microsoft Edge นะฮามาเบ่งวิธีการหลังข้อมูลใน Microsoft Edge กันเลยก่อนเดินมันให้เปิด Microsoft Edge ขึ้นมาเนาะจากนั้นถ้ามากดที สามจับยื้อจะกด Ultimate อัลติเมทบวกเอฟกันนะจากนั้นเดอนเมาส์ลงมาทีการตังคา่าราะถาข้าวหนึ่งจากนั้นเดอนเมาส์ทีขีด3้ขีดเดือกความเป็นส่วนตัวการคูณห้าราการบริการจากนั้นเดอนลงมาเขาจะเห็นหัวขอหลังข้อมูลการเปือนเบรงตอนนี้เนะาะเขาก็กดเดือกสิ่งที่หลังข้อมูลไปได้ สามารถเลือกสวงเวลาว่าจะเลือกสวงเวลาใดระหว่างสองโมงล่าสุดสักสี่สองโมงเจ็ดวันที่ผ่านมาและซีอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าจะเลือกเวลาทั้งหมดเนาะก็คือตัง้งแต่ต้นวันนี้เขาก็สามารถเลือกเลยว่าเขาจะเลือกลบตัวใดเนาะวันนี้สําหรับรหัสผ่านเราก็อยากแนะนำ้ำด้วยกันครับผู้ปกครองเราจะว่าเขามีความจำเป็นที่จะใส่รหัสผ่านถ้าเขาเป็นคนมักดื่ม,นมเนี่ยเดี๋ยเขาบวลบกระไะะรเนาะหรือว่าหรือว่าถาให้ต้องการควบคุมส่วนตัวหรือว่าความปลอดภัยเขาก็สามารถลบดือดที่ได้ หลังจากที่เฮาได้เดือดเหยียบหอยแล้วนะ้องฮ้อก็กดหลังข้อมูลตอนนี้เลยจากนั้นก็ลอดทาข้ามนึงหลังจากหลังข้อมูลกันทงเว็บเหยียบหอยแล้วนะ้ฮ้ก็สามารถกดปิดไปได้วันนี้เฮาจะมาเบึ่งวิธีการหลังข้อมูลการทงเว็บ่ในโทรศัพท์มือถือเนาะตัวนี้มันยกตัวอย่างเป็นเครื่อง Vivo เนาะแมนเฮาเปิด Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นห้ากดไปที่จุดสามจุดแลวเดินลงมากระวัติการเขา่าส้มจากนั้นห้ากดนหลังของงูการท่องเว็บมันก็จะมีแบบพื้นท้าลายขันสูงให้เ้าเลือกเซ็นกันเนาะสำหรับรหัสผ่านเนาะที่เ้าเคยได้บอกไปแล้วนั้นเ้าถ้าเ้าต้องการที่ลบมากติ๊กเอาถ้าว่าเ้าบ่อยากลบมากกับบรติ๊กเอาวันที้เ้ามาเลือกสองเวลาก็คือมีสัปโม,มงทีิงแล้วสี่สัปโม,มงเจ็ดวันนะครับ หนึ่งเดือนเก็คือสี่อาทิตย์และเดือกตั้งแต่ต้นก็ได้หลังจากที่ห้าเดือกเหยียบหอยแล้วน้องก็มากดล้างข้อมูลไปเลยสำหรับกองไปติดคืนนาต่างแบบนี้น้องมันกูเกิดนอนจะถาม่าว่าสองเม็บไซตเนีมันมีความสำคัญกับห้าว้าต่อมการที่จะลบเลยบหรดูว่าห้าต่อมการที่จะล้างด้บอให้กดล้างไปได้ หลังจากที่เห่าหล่างข้อมูลการทองเว็บแล้วเนาะหรือว่าประวัติการเข่าเบิง่งเนาะมันก็จะปรากฏเป็นอน,นี้ก็คือเหาเหลหล้างประวัติออกไปจนเบิดเลยนะจนบ่มีลงเดียวเลยตัวนี้ก็เป็นการเพิ่มความไวในการทองเว็บเราหรือว่าเพื่อว่าบ่ให้การทองเว็วนะวเวาบาาอวของเฮามัน,ม,นมีความสะอืดนหรือว่าหน,น่วงเยีางต่างๆ ซึ่งไพที่ว่าใส่โปรแกรมเว็บเรบอร์เซอร์โอเปราหรือว,ว่า Firefox หรือว,ว่าโปรแกรมต่างๆเนาะก็สามารถเหตุแบบวิธีเดียวกันได้เนาะซึ่งวิธีหรือว่าหนาต่างมันก็จะแตกต่างกันไปน้อยหนึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการลบข้อมูลขัดตรงเว็บเนาะในโน้ตบุ๊กและในโทรศัพท์มือถือ